นี่ฮะ วันก่อนผมทำคลิป ทำตุ้ม ในการตอนกิ่งไว้นะครับ ถ้าเป็นตุ้มแบบนี้ก็สังเกตง่ายครับเนี่ย รากขึ้นแล้วครับ ลองดูนะครับ ตุ้มสบายๆครับ แต่ถ้าชอบซื้อก็ เลือกดูที่ตะกร้า ใน TikTok ผมได้เลยนะครับ นี่ก็มีรากแล้วนะครับเนี่ย นี่ฮะ รากเนาะ หรือจะตุ้มแบบนี้ก็ได้ครับ แต่อาจจะสังเกตยากนิดนึงนะ แต่ผมรู้เลยว่าเนี่ย รากงอกแล้ว แต่ยังไม่ใจร้อนปลูกปีนี้ฮะไม่ใจร้อนนะครับผมใจเย็นๆนะครับไม่ได้รีบร้อนอะไร ปลูกเมื่อไหร่ก็ได้ครับ นี่ฮะ ตรงนี้ก็น่าจะมีรากขึ้นอยู่ แต่ต้องดูนะครับต้องค่อยๆดู ผมตอนไม่เยอะอยู่นะฮะ โน่นนะ นี่ด้วยครับ เดี๋ยวรอดูความสำเร็จกันครับ อะโวคาโด บ้านกลางพยอมครับ